วันนี้มันก็มีพัสดุมาส่งใหม่ ก็คือผมสั่ง พู่กันนะครับ สำหรับทาสีโมเดลมาเดี๋ยวมาแกะพร้อมกันเลย นะครับ อันนี้เป็นพู่กันของ Ray Studio นะครับ ก็ค่ายเดียวกับสีที่ผมซื้อมาจากคลิปที่แล้วนะครับ ผมสั่งมาเป็นพู่กันมีสอง สอง สองด้ามนะครับ การห่อมาก็ รับเป็นแน่นหนาดี มีการปิด ปลายนี้ไว้ด้วยนะครับ แต่ยังไม่ได้ลองทานะครับ แค่แกะแกะดูเฉยเดี๋ยวก็ จะใช้ในการทาตัว ยานอุลตรากาไฮโด ไฮเรนเจอร์ ขอเก็บมีดก่อนนะ สั่งมาสองสองด้ามนะครับ เป็นเบอร์เบอร์สามแบนๆอะไรเงี้ยปากแบนๆเห็นไหม จะมีคู่มือวิธีใช้นะครับ ค่อยว่ากัน ให้ดูก่อนว่านี่ประมาณนี้ผมจะเอาจากซองให้ดู ฝนกำลังตกเลยด้ามก็โอ้ดีเลย จับถนัดสวยงาม เห็นไหม อันนี้ไว้ทาพื้นที่กว้างๆ เก็บทั้งซองไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยว อาจต้องไปศึกษาคู่มืออีกทีว่าใช้งานยังไง อีกอันก็เป็น เก็บไว้ตรงนี้ครับ อีกด้ามก็จะเป็นเบอร์ศูนย์ นะครับปลายเล็กมาก อุ๊ย อ้าวปอกหลุด แย่แล้ว ดึงออกมา โอเค ดูปลาย เห็นไหมเห็นไหม เล็กมากเลยนะครับผม เดี๋ยวไว้เก็บรายละเอียดดีเทลเล็กๆ เก็บ ต้องระวังนะ เดี๋ยวผมขอใส่ซองไว้เหมือนเดิมก่อน แล้วเดี๋ยวไว้ใช้งานแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวผมมา เล่าให้ฟังอีกทีนะครับ